จากสุพรรณเลยครับพี่
โอ้ยคุณอะไรคะ
ฟรองก์ครับผม
คุณฟรองค่ะ
ครับ
เราเจอกันแล้วนี่เนาะ
อันนี้ก็จากข้าวตากินนารีนะครับผม
ค่ะ
ครับก็เป็นข้าวที่ส่งตรงจากโรงสีเราเลยนะครับ
ค่ะ
เราเป็นโรงสีเองนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี ใช่ครับก็เลยว่าวันนี้เราก็ได้เอาแบบดีลพิเศษมาให้ทุกๆคนเลยครับผม
เอาราคาก่อนเลยดีกว่าคุณฟรอง
อันนี้ก็คือตอนนี้ครับจากปกติแล้ว 20 กิโลนะครับราคา630 กว่าบาทนะครับตอนนี้เหลือแค่
ค่ะ
353 บาทครับผม
353 กี่กิโลนะ 20กิโล
ได้ 20 กิโล 20 กิโลใช่ครับ
อุ้ย ส่งถึงบ้านเลยเหรอ
ส่งถึงบ้านเลยครับพี่
โอ้
เอ้ยไอ้โจ้แพ้แล้วมึง
20กิโล 353 บาทมีใครกดได้เท่าไหร่บ้างบอกกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ53 บาทครับ
โอ้เกือบสำลักไปละเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ตะกร้ามายัง
มา
โอ้ข้าว20กิโลแบบนี้เลยอ่ะ
มีกี่ถุงน้อง
ก็คือ 20 โลครับมี2ถุงถุงละ10 กิโลครับพี่
ส่งถึงที่เลยเหรอ
ได้ไปสอง
ส่งถึงที่ครับส่งถึงบ้านเลยครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวโทรถามฝนนี้ภาคใต้ตรงไหนเนี่ย นี่ไง
ส่งได้หมดเลยครับผม
โห
ใช่ครับส่งจากโรงสีที่ธนบุรีเลยครับ
พูดจริงนะ
โหราคาดีมาก
นี่ก็เป็นข้าวคุณภาพที่เราแบบว่าคัดสรรจากชาวนาเองด้วยเพราะเราเป็นโรงสีเอง
ราคาดีมากเลย
นะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วราคาดีเพราะว่าเราไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางครับตรงเนี้ย
300
353ใช่ครับ
คูณนี้น้อง อ๋อหาร
ครับ ครับครับ
อ้น
ส่ง
ข้าว20กิโล
353 บาท
353 บาท
ใช่ครับ
ก็เนี่ยวิ่งออกไปจะบอกว่าข้าวที่ดีเนี่ยกินกับคลุกน้ำปลาก็อร่อย
นั่น
ครับ
ข้าวที่มันอร่อยอ่ะก็เลยไปเอาน้ำปลาพ่อ
ไง
พ่อ พ่อ
สนใจอ้นหน่อย
น้ำปลา ข้าวที่อร่อยคลุกน้ำปลาก็อร่อย
ครับใช่
เนาะคุณ
นี่นะ
ครับใช่ครับผมข้าวของเราก็จะหอมนุ่มครับแล้วก็เม็ดเรียวยาวนะครับผมแล้วก็เป็นข้าวที่เราไม่ผสม
หอมนุ่มเห็นไหม
ระวังเดี๋ยวก็หกอีก
พวกเม็ดหักหรือท้องไข่ครับ
ไม่เลย
ใช่ครับเพราะเราเป็นโรงสีเองก็เลยคัดสรรคุณภาพดีให้กับ
อันนี้เรียกว่าหอมมะลิไหมคะ
อันนี้เป็นข้าวหอมจัสมินครับผม
หอมจัสมิน
ใช่ครับผม
ข้าวหอมจัสมิน
จัสมินก็มาหอมมะลิน้อง
ไม่ครับมันมีพันธุ์ที่เป็นจัสมินด้วยครับผม
อ๋อ
ใช่
อ๋อไม่ใช่พันธุ์หอมมะลิ
ไม่ใช่หอมมะลิครับเพราะว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข้าวที่ราคาย่อมเยาแต่ว่าคุณภาพใกล้เคียงกับหอมมะลิเลยครับผม
อ๋อต่ำกว่าหอมมะลิ
อ๋อกินเข้าไปไม่รู้สึกเลยว่ามันจะแบบ
ใช่ ใช่ครับอันนี้คือหอมนุ่ม
เฮ้ยส่งตรงไปภาคใต้เลยไหม
เย็น
นะ
หุงเย็นแล้วก็ไม่แข็งครับพี่ออน
ข้าว
20 โลเท่าไหร่นะ300อ่อนๆโอ้โหตายแล้วทำจำตาแบบมั่นใจมากอะ353
353ครับ
เราต้องกินกับน้ำพริกแม่สุภาพร
ใช่ครับ
นี่น้ำปลาด้วยหยอด
โอ้กูอิ่มมากเลย
อันนี้เย็นแล้วก็ไม่แข็งครับพี่อ้น
เย็นแล้วก็ไม่แข็ง
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหทีเนี้ย
อะไร
โปะตรงกลางขนาดนั้น
ทำไมล่ะ
สุภาพรด้วยอ่ะ
มันก้างเยอะเลย
ตกโลละ17 บาทครับตอนเนี้ย
แต่อร่อยนะ
โลเท่าไหร่นะ
โลละ17 บาทครับ
17 บาท
ใช่ครับ
บ้าไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะขายเลยดีกว่า
ดู หนักๆไหม
20 กิโล
20 โลหนักนะครับพี่
20กิโลจ้ะ
20 โล
ยกไหวไหมครับ20 โล
มึงโชคกับกูไหม
ทำไมอ่ะแล้วทำไมยกกันอ่ะ
ว่า
ไม่ก็เอานี่
ยกไม่ไหว
อ๋อยกไม่ไหว
อืม
ยกมาแขนเจ็บน้อง
ครับ20 กิโล353ครับผมข้าวกินนารีทอด
ขออนุญาตชิมนะ
353บาท 20 กิโลนะเราส่งไป
ยินดีครับผม ได้ทั่วไทยเลยครับ
เฮ้ยหนุบหนับนะแม่
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับทั่วไทยเลยครับพี่
เอ๊ะคุณนี่ จังหวัดละ100 โลนี่เป็นเงินเท่าไหร่
หนุบหนับ
นุ่มครับผมอันนี้
ไม่ขี้เหร่เลย
ข้าวนุ่มข้าวนุ่ม
ใช่ครับ แล้ว
100 โลเท่าไหร่100 โล
นุ่มและหนุบ
ครับ
เท่าไหร่
หนับประเด็น
อันนี้เราไม่ผสมเม็ดหักไม่ผสมท้องไข่เลยครับแล้วก็ไม่ผสมข้าวแข็งด้วยครับผม
ฮะ
ไม่ผสมข้าวแข็งเลย
อ๋อ 5ถุงเองเหรอ
ใช่ใช่ครับ
1,500
อ่า
พี่ส่งแล้ว5 ตันนี่หายไหม
อืม ลงสีเราสุดที่อยู่สุพรรณบุรีก็เลยคัดสรรให้คุณภาพออกมาดีได้
โอ๊ยโอ๊ยอันนี้ดีดีดีได้เลยไม่ขี้เหร่
น้องเดี๋ยวพี่ส่งไปสัก50 ตันแล้วเดี๋ยวขอ เดือนหน้าจ่ายนะ
อ๋อจริงป่ะครับเนี่ย
โอ๊ย
กดที่ตะกร้ากดที่กร้าจ้ะ
ตอนนี้สิ้นเดือนติดค่าไฟนิดนึง
โหใจอยากทำบุญค่าไฟ
เดือนหน้าอีก 2-3 วันนะพี่เป๊ก
ก็รู้ไงก็เนี่ยติดค่าไฟอยู่ตอนนี้
ครับ
ส่งไปก่อนเดี๋ยวกลางเดือนให้ นี่ยังติดค่าสวนอยู่ข้างหลังยังไม่จ่ายเนี่ย
อืมครับ รสชาติข้าวเป็นไงบ้างครับพี่
อร่อยค่ะนุ่ม
ครับ ตอนนี้ก็มีร้านอาหารมากกว่า5,000ร้านค้าที่ใช้ของเราแล้วครับ
นี่นะนอกจาก
ใช่ครับ
ผ้าห่มเมื่อ
เฮ้ยข้าวอร่อย
ใช่ครับ
กี้เนี้ยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่
สั่งแล้วค่ะคุณ
ควรจะส่งไปถึงภาคใต้ เฮ้ยตอนนี้เรา ลงทุนส่งให้ภาคใต้หน่อยไหมนะครับ
กดที่ตะกร้าเลยค่ะพี่
อ๋อ
กดเร็ว
งั้นให้คนอื่นกดแล้วกัน
มามีถ้าได้ไข่เจียวนี่คือ
โอ้ไข่จะร้อน
จบเลยเนาะกับข้าวอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
นิพพานอ่ะ
อืม คือเย็นแล้วก็ยังนุ่มยังนิ่มอยู่ครับใช่
ใช่เย็นแล้วก็นุ่มมันไม่ได้เป็นข้าวแบบข้าวหักอ่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วเย็นเย็นทิ้งไว้ไม่แข็งครับอันเนี้ยเพราะว่าเป็นข้าว3-4 เดือนครับผมเป็นอายุที่กำลังพอดีกินแล้วนุ่มหนึบครับผม
นุ่มหนึบนะ
นุ่มหนึบไม่ใช่นุ่มหนิบอีห่า
ใช่ใช่
นุ่มหนึบว่าดึกแล้วคุณพี่ออกหนิบหน่อย
ตอนเนี้ยเวลาหุงข้าวก็คือข้าวหนึ่งน้ำประมาณ1.2ถึง1.5ครับ
คุณพ่อ อ่า
กำลังจะได้กำลังพอดีจะได้คุณภาพประมาณนี้เลยครับผม
เนี่ยมันไม่ใช่ผ้าห่มจริงๆ
พ่อคะพ่อทำเป็นตักๆแบบเมื่อกี้หน่อยสิคะแบบเหมือนสารคดีเลยอ่ะพ่อตักๆข้าวหน่อยคุณสัญชัยเองตระกูล ผู้ที่ปลูกข้าวทำนาข้าวมานาน
ไม่เรากำลังช่วยภาคใต้ไงอ้น
เขามีความตั้งใจจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้
ครับ
เขาจะขอซื้อทั้งหมด5 ตันแต่จ่ายเดือนหน้าได้ไหม
เมื่อกี้พี่ไปบอก50 ตันนะครับ
50 ตัน
มีงอบไหมมีงอบ
งอกมีไหม
ไม่ใส่งอบ
ข้าวใหม่ครับผมเป็นข้าวอายุ3-4 เดือนเลยครับตอนเนี้ย
3-4 เดือน
เฮ้ยเราต้องส่งไปก่อนน้องเดี๋ยวจ่ายกันจ่ายตังค์ว่ากัน
ใช่ครับ
พ่ออันนั้นมันสำคัญกว่าส่งอีกนะ
คนเขากำลังหิวกันส่งไปก่อนเดี๋ยวพี่จ่ายเองเมื่อไหร่เดี๋ยวมึงครบอยู่แล้วไม่เกินสิ้นปี 0%
ทำไมมันไม่มีความมั่นคงเลยอ่ะพ่อ
คือกูก็เดือดร้อนอยู่ตอนเนี้ยก็ต้องช่วยกันหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
เราก็อยากจะช่วยคนเดือดร้อน
จ้ะ
นะน้องโอเคนะ
อ่ะผ่
ครับ
อนกับ TikTok ผ่อนกับ
ผ่อน
TikTok 0% เปล่า
กับมึงอ่ะ
50 ตันนี่เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
50 ตัน
50 ตัน ล้านหนึ่งครับประมาณล้านหนึ่ง
ก็แบ่งจ่ายเป็น72 งวด
ล้านหนึ่งอ๋อ
พี่ไปทำอาชีพอื่นหรอกพี่หนีไปก่อนได้ไหมพี่หนีไปก่อน
ครับ ครับ
ไม่ถ้าเกิดว่าร้านหนึ่งแล้วเราทำให้ชาวบ้านภาคใต้เขามี
โอเคเลยนะ
สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นก็โอเคนะ
ครับครับพี่
ใช่
มึงจะไม่ลดให้กูเหลือสัก500,000เหรอ
เป๊กครับ ดูแล้วครับพิเศษให้เป๊กได้ครับผม
ถ้า500,000กูจ่ายมึงก่อนสิ้นปีนะเว้ย
พ่อเขาก็พี่สนใจ
มึงไม่ทำบุญเลยเหรอน้องก็โทษ
ร่วมบุญกับพ่อไหม
ตอนนี้มีบริจาคข้าวไปที่ใต้แล้วครับผม
กูก็บริจาคไป30,000 ตันแล้วเนี่ย หมดตูดแล้วตอนเนี้ย
ไม่ก็30,000 ตันก็พักก่อนไงก็ตรงเนี้ยอีก50 ตัน
เขายังไม่พอ
อ๋ออ่ะก็พี่ไปร่วมได้อีกหน่อยได้ไหมคะ
อืม ใช่ครับร่วมได้ครับร่วมได้ครับ
ไม่ใช่ 30,000 ตัน
ร่วมอีกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ครับผม
เดี๋ยวเขาหงุดหงิดไม่ใช่อะไร
อืม
ช่วย
ไม่เราต้องช่วยภาคใต้ก่อนดิ
ร่วมไปก่อนได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับพี่เป๊ก
ไอ้ชิบหาย
โอเคพ่อเขาร่วมค่ะเดี๋ยวพวกเดียวก็ลืม
ไม่ลืมไม่ลืม
อ๋อไม่ลืม
น้องช่วยภาคใต้ก่อนเดี๋ยวผ่อนที่หลังไอ้ชิบหาย
ครับ ได้ครับพี่เป๊กพี่เป๊ก
น้องคะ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 
ได้ได้ครับผมได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ
พอก่อน
ร่วมทำบุญ
พี่เป๊ก
อะไร
ครับ
มายุ่งมาหามาให้อยู่ทำไม
ซอเฮียงหิวข้าวใช่ไหมคะ
ไม่แล้วมาบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อน
อืม
กู
แล้วมันให้อยู่ทำไม
ขายคนนี้เขาขายอยู่
ก็ขายไปสิกูจะกิน
ขายคนกินก็หิวก็ต้องกินไงขายก็ขาย
อ่ะ ตันหนึ่งพันโล พันโลตันหนึ่ง เราส่งไปแล้ว
ส่งแล้วเนาะ
ส่งสอง
เอาอะไรลูก
เอางี้น้อง
ยังไงสิ
อะไรนะตันหนึ่งพันโล จังหวัดละพัน
เอายังไง
โล
จ้ะ
ครับ
ให้น้องขายก่อน
คิดด้วยนิ้วอย่างนี้เลย
กูซื้ออยู่เนี่ย
เราต้องกดที่ TikTok เราต้องกด
ไม่ต้องขายคนอื่นขายพี่เป๊กคนเดียว
ก็กดเลยกดเลย
ตะกร้า
ครับ
สรุปเอาตะกร้าลงมาขายกับพ่อดีไหมคะหรือไง
ไม่เราต้องช่วย
ป๊าป๊าก็คำนวณก่อน
ตังสงขลาหัดใหญ่
จ้ะ
สตูลไอสัตว์5,000 โลน้อง
ครับ
5 ตันเลย
ส่งได้มีปัญหาครับพี่เป๊ก
ได้ไหม
น้องคำนวณดิเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเขาพี่ปูคำนวณให้คุณเขาหน่อยจะได้
5 ตัน
ห้าตันเท่าไหร่อ่ะ
5 ตันเท่าไหร่
ล้านหนึ่งเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง5
ล้านหนึ่ง
ตันน่ะ5 ตัน
5 ตัน
เอาคำนวณเท่าไหร่
5 ตัน100,000
5 ตัน100,000อะ
100,000
ใช่ไหม
85,000
85,000
ทำไม
ไอสัตว์เอ้ย
กดสั่งซื้อไม่ได้คืออะไรอ่ะ
อันนัดบริจาคไปเลย100,000นี่
ห้ามพูดแบ่งปันแบ่งปัน
แลกกันแลก
ใช่ครับแบ่งปันให้พี่น้องที่คนใต้ครับพี่
แบ่งปัน
ช่วยกันทำบุญ
ครับ
สัญญายืมแสนนี่ ไอสัตว์85,000เองเหรอ ตอนนี้กูเหลือ30,000 กว่าบาทเองนี่มัน
เฮ้ยพ่ออย่าบอกยอดจริง
แป๊บนึงนะคะคนสำหรับคนที่กดซื้อไม่ได้เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วส่งด้วยรถอะไรคะถ้าสมมติว่าเราสั่งประมาณนี้ส่งใต้อะจ้ะ
พี่เอื้อมกระติกให้หน่อย
ส่งถึงบ้านว่าเลย
ถ้าเดี๋ยวผมอาจจะดีลส่งนอกส่งให้เลยครับผมใช่ครับ
อ๋อพี่เขาพูด
เฮ้ยเราร่วมกันส่งดีกว่าไม่ได้ตลกนะ เอาจริง
1,700,000
แป๊บนึงนะคะพ่อขายต่อเพราะว่าเดี๋ยวเขียนตะกร้าแป๊บ
ขอร่วมบุญกับพี่เป๊กเห็นไหมมีแต่คนร่วมบุญกับ
ครับ
ร่วมมาไหมน้อง
เพราะว่าข้าวอร่อยไหมครับพี่อร่อยไหม
อร่อยเลยค่ะอร่อยแต่บอกโหวันนี้กินแบบมโหฬาร
ครับ ครับ
ข้าวอร่อยนุ่ม
ครับ
ขนาดมันไม่ร้อนนะมันนุ่ม
ใช่ครับก็คือเย็นแล้วก็ไม่แข็งเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ผสมข้าวหักหรือข้าวแข็งเลยครับผมใช่ครับ
ค่ะ
เป็นข้าวที่พี่ย่าเคยไปทานที่ร้านครัวแม่คุณจำ
เอามา
อะไรเหรอ
ได้ไหมพี่ย่า
จำได้ค่ะ
ครับ
อร่อย
จะเป็นข้าวคุณภาพ
สมทบกับพ่อ
ข้าวสารจากดีเลยครับที่สุพรรณบุรีครับ
อ่ะมีประเด็น
ตะกร้า ได้แล้วนะคะ
ส่งข้าวไปก่อนเถอะ
ตะกร้ามาแล้วใช่ไหม
1,765,000พ่อตอนนี้พ่อมีอยู่30,000เราก็ผ่อน72งวดนั่นแหละ
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวก็มี
แป๊บเดียวก็มีเห็นไหม เข้าใจยัง
พี่เป๊กรับบริจาคไหมครับ
ฮะ
แบ่งปัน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 
แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน
ตอนนี้นะคะกดที่ตะกร้าได้นะทุกคน 20 กิโลเท่าไหร่นะ
ครับ 353ครับผม
353 จ้า
353 ถือเป็นการร่วมบุญ
353
ครับ
อีกด้านหนึ่งกับพี่เป๊กค่ะ
ครับข้าวตากินรีทองนะครับผมข้าว
โอ้ย
ใช่
คุณภาพดีจากสุพรรณบุรีครับ
ข้าวไม่หักข้าวไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่หักไม่เก่าอ่ะ
ใช่ครับไม่มีข้าวแข็งผสมเลยครับ
ไม่มีข้าวแข็งผสมใช่
ไม่
ใช่ครับ
อร่อย
เราคิดดู20 กิโลค่าส่งมันเท่าไหร่แล้วส่งฟรีอ่ะ
ครับ
เฮ้ย
เขาได้อะไรไหม
ใช่ครับ
เขาส่งทีเป็นตันเราส่งไปแล้ว
เดี๋ยวถามเขา
ไม่ใช่เนี่ย20 กิโลอ่ะหมายถึงว่าคนที่
ใช่ครับตัวนี้ส่งฟรีครับ 353ส่งฟรี
เราส่งได้
20
สั่งอ่ะ
2 ตันกว่า
โลใช่ไหมคะ
ก็เป็น20โลจะได้ถุงละ10โล2ถุงครับ
อ๋อโอ้โห 300อ่อนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ353บาทจากปกติราคา613บาทครับผม
คุณไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรกันมาเนาะอันนี้ก็ถูกต้องแล้ว
ไม่ผิดครับผมอันนี้แน่นอนเลยครับผม
ไม่สรุปมึงจะร่วมกับกูไหมเนี่ยทำบุญภาคใต้เนี่ยน้อง
ได้ครับพี่เป๊กได้ครับ
ร่วมสิเดี๋ยวโทรคุยไงโทรคุยตอนเนี้ยหลังๆเนี่ย
เอากินเอาทำไมดีอะ
พี่เป๊กเอาเท่าไหร่ครับ
หัวเราะ
เลิศ
ข้าวจัสมินค่ะ
เป็นข้าวหอมจัสมินครับผม จะเป็นข้าวราคาย่อมเยาวแต่คุณภาพ
ยะลาปัตตานีส่งมาแล้วนะ
ใกล้เคียงกับหอมมะลิเลยครับผม
โอ้ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวสตูล
นุ่มเหนียวไม่มีเป็นหักครับ
หนุบหนับงุบงุบเคี้ยวแล้วงุบงุบ
ใช่ครับ ลองทานแล้วจะติดใจครับผม
จริงจัง ซื้อข้าวพอพี่ทำบุญเลยเห็นไหม
หืม
แล้วอีกตะกร้าหนึ่ง confirm แล้วใช่ไหม
เฮ้ยไอ้อีก50 บ้านที่มึงยังไม่ confirm เนี่ยพวกน้องๆเรามาร่วมกันไหม
อีก 50บ้านครับผม
คนละนิดละหน่อย
ค้างตะกร้าอีก50 บาทนะจ๊ะ
ทำไงดีวะ
ครับ
ตั้ง20 โลนะ 20 โล
ครับข้าวตากินรีทองครับผม
10โล 2ถุงนะคะ
300 กว่าบาทอ่ะ
ครับเป็นราคาลงสีมาเองเลยครับวันนี้
ราคาลงสีก็เหมือนพี่ปอเลยราคาโรงงานไม่ผ่านเพราะเขาคนกลาง
ใช่ครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยครับ ใช่ครับ
โดยทำราคาได้นะคะ353 บาท20 กิโล
ครับ
เอ้ย เดี๋ยวพี่ซื้อ
ครับพี่
มึงส่งมาเลย
ส่งไปไหนวะ
ส่งไปไหนพี่
นี่ก็ถามพร้อมกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บอกสบต
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวให้เขาไปแจกขอสัก
ห้ามพูดแบ่งปันต้องบอกแบ่งปัน
แบ่งปัน5 ตันเท่าไหร่นะ
นี่นี่อ่านนี่
5 ตันเท่าไหร่นะ
5 ตันเท่าไหร่ครับ
ต้อง
5 ตันเป็นเงินเท่าไหร่
คิดให้หน่อยค่ะ
5 ตัน85,000
อุ้ยหมดอีกแล้วอ่ะ ทำไมเขาบอกหมดอีกแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ตันละ85,000ไอสัตว์
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
น้อง 5 ตันเท่าไหร่
ใช่ครับ
มีกำหนดไว้ไหมว่ากี่ออเดอร์
5 ตัน 85,000
ตอนนี้กำหนดไว้ ประมาณ200กว่าครับผม
แล้วตั้งไว้ไหมว่า
ตอนนี้หมดแล้วใช่ไหม
200 กว่าตันเหรอ
หมดแล้วฮะโอเคครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วคือตั้งไว้แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จริงเหรอแล้วหมด
ใช่ครับ
ทำไมไม่เปิดตะกร้า
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อีกหน่อยอ่ะ
เดี๋ยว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 ต่อวันหลังกับพี่เบคอีกทีได้ครับ
อ๋อต่อวัน
ไม่วันหลังไม่ได้ก็เราจะส่งมาให้ภาคใต้เขาก่อนน้องเอ้ย
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกับน้องต่อ
85,000
85,000
ครับผม
พ่อ
เฮ้ยย่าเราส่งมาให้เขาเลยดีกว่า ไม่มีเหรอที่โรงงานมีป่ะ
อันนี้คือหมดแล้ว
มีอะไรครับพี่
5 ตัน
200 หมดแล้วเลย
มีครับมี
มีใช่ไหม
ใช่ไหมจ่ายหมดแล้วเหรอ
ครับมีเป็นพันตันเลยพี่เอาเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ก็พี่เอา5 ตันไง
ปลาอร่อยอ่ะ
ได้ครับได้ครับพี่
มีลูกค้าบอกมาไม่ทัน
อุ้ยไม่เคยเอ็นดูอ่ะอีกสักหน่อยได้ไหมคะขออีกสัก5
ครับ
ตะกร้า
เฮ้ย
มันหมดแล้วตะกร้าหมดแล้วครับผมใช่ครับ
หมดแล้ว หมดแล้ว200
เดี๋ยวพรุ่งนี้5 ตันเดี๋ยวพี่บอกให้ไปส่งที่ไหน
ออเดอร์
ได้ครับ
ให้สบต80,000 กว่าบาท
ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับยังไงฝาก ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ช่วยเอาเบอร์ให้หน่อยดิเอาเบอร์
ชื่อแบรนด์อีกทีได้ไหมคะ
ข้าวตากินีทองครับผมข้าวจากสุพรรณบุรีครับผมเป็นข้าวลงสีส่งตรงหาผู้บริโภคเองครับ
โลด
ข้าวตากระรีทองอะไรนะ
ข้าวตากินรีทองครับผม
กินนารี
กินนารี
ใช่ครับ
ทอง
ทอง
โอเค
ขอบคุณค่ะหมดเลยอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวคุยต่อกับพ่อพรุ่งนี้นะ
ได้ครับได้
ขอบคุณนะคะโทษทีนะรอนานใช่ไหม
ครับ
นอนนอกกันเลย
โทษนะ
ปลาอูลุงค่ะ
โอ้ยผมกินเอง
อ่ะพี่จับนี่ไม่ให้
เอ้ย
อ่ะพี่จับผ้าให้หนูรูดไปเลย
เฮ้ยไอ้ปลาพวกเนี้ย น้องไอ้ที่เหลือนี่พี่แอบไปอยู่นี่นะ
ชัดก่อนไหม
ไม่ได้มันเป็นเซ็นทรัลแอร์
แม่ฮะ อะไรนะพ่อ
ยอมแล้วก็ยอมทุกอย่าง ทุกทาง ก็ยังทำกันได้
อยู่ดีก็ไม่คุยกันอะ
คราวนี้ทำใจไม่ถูกก็เพราะเธอมีคนใหม่ อยู่อย่างนั้นทั้งคน
คุณอะไรคะ
สีฟ้า
คุณสีฟ้าเลย
ใช่
อุ้ยเขาชื่อสองพยางค์เธอเขาชื่อคุณสีฟ้าเด้อสินค้าชื่ออะไรจ๊ะ
ใช่แล้ว วันนี้เป็นโปรตีนพืชโอลิสค่ะ
โปรตีนพืชโอริส่พ่อคุณเขาชื่อคุณสีฟ้าจ้า
ใช นี่ค่ะ
เนี่ย
สีฟ้า
ใช่แล้วค่ะ
สีฟ้า
วันนี้มากับเป็นตัวโปรตีนพืชโอลิสค่ะวันนี้มีสองรสชาติ
พ่อถ้าหนูหนาวตายพ่อก็ทำพิธีให้ด้วยแล้วกันนะถ้าพ่อไม่แบบ ไม่มีแผนแล้วว่าคุณสีฟ้าไม่หนาวหรอ
หนาวมากเลยค่ะข้างนอกยิ่งหนาวเลย
เห็นปะ เนี่ยเราจะตายเพราะหนาวไหมอะพ่อ
ตุยตุย
ตุยเพราะหลาวหนูไหม หนาวจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเนี่ยปิดทำไมอ่ะ หายใจไม่ออก
ป้าคุณสีฟ้าขยับโอเคตรงนั้นได้ดีแล้ว
ผมผ้าดิ
โอ้ผมผ้าว่ะเอาได้ก็ได้อ่ะ
เอ้าผมก็มีให้เมื่อกี้นี่
ถ้าพูดว่าผมผ้านะแล้วอย่าว่ากันก็แล้วกัน
มา ตัวนี้คือ
เพราะอุตส่าห์จะไม่ห่มจะดูไม่ดี
เป็น โปรตีนพืชโอริสค่ะเป็น plant-based protein 100% เลย
อยู่ยังเธออ่ะ
เฮ้ยก็เขาจะขายโปรตีน
โปรตีน
ทานข้าวแล้วก็ต้องตบด้วยเครื่องดื่มต่อเลยค่ะวันนี้มา
อย่างนั้นเลย
สองรสชาติด้วยกัน
ขยับเข้ามาจากสีฟ้า
กี่บาทคะ
โอเควันนี้มีโปรพิเศษค่ะสำหรับเฉพาะไลฟ์ของคุณเป๊กคุณธัญญาเลยเราไม่เคยขายราคานี้มาก่อน
จ้ะ
ไม่เคยเห็นไหมเธอจับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไว้สิเธอจับไว้สินี่เดี๋ยวหนาว
<laughs> อันนี้เป็น1แถม1ค่ะ
ค่ะ
555 บาทเท่านั้นปกติกล่องหนึ่งของเราก็อยู่ที่ 599 แล้วอันนี้
ใจลำบาก
ค่ะ
เป็นราคาพิเศษเลยได้ไป2กล่องเลยค่ะ555เท่านั้น
550 บาทนะ
ใช่แล้ว
มีแก้วให้ด้วยไหมจ๊ะสีฟ้า
คะ
มีค่ะของเรามี2เซตเลยก็คือถ้าใครอยากได้เป็น1แถม1โปรตีนก็สามารถทำได้
แหกสีฟ้าแก้วหกมาแก้วลงมาก
<laughs> โอเค
ดี
เราต้องใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ แนะนำอยู่ที่ประมาณ 300 ml ค่ะ
เดี๋ยว นี่อะไร
300 ml นะ
ใช่ก็ประมาณแบบตัว R กลางกลางแก้วพอดี
เดี๋ยวนะ
จ้ะ
ใช่ค่ะถ้าใครชอบแบบหวานน้อยหน่อยก็อาจจะใส่น้ำเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 300ถึง350 ได้เลย
ค่ะ มีรสอะไรบ้าง
วันนี้มี2รสชาติค่ะเป็นตัวชาไทยกับช็อกโกแลตค่ะอยาก
ค่ะ
ชาไทย
โอเคเอาไหนดี
ทานเป็นชิมรสแค่ไหนดี
ชาไทยนะ
ชาไทย
ได้เลยตัวนี้แนะนำเลยค่ะ
ชาไทย
หอมเนาะ
ใช่เพราะลูกค้าเราทุกคนเวลาทานแล้วเขาบอกว่าตัวนี้กินเหมือนชาไทยมาก
ได้ 395 ได้415
เหมือนชาโบราณ
อุ้ยราคา
395
มีคูปอง
อุ้ยมีคูปองลดเพิ่มค่ะปกติราคานี้หาที่ไหนไม่ได้เลยนะหนู
ค่ะ
ไม่มีเนาะพ่อเขาบอกขายที่ไหนไปได้เด้อ
ไม่เคยทำใช่ในไลฟ์แบรนด์ ไลฟ์แบรนด์ตัวเองก็ไม่เคยเลย
กูเชื่อเลยน้อง
จริงหนูพูดจริงมาเลยเดียว
หนูสาบานสิข้าพเจ้า
อุ้ยหนูจะตายไหมอุ้ยหนูจะตุยเย่ไหม
นี่ค่ะทุกคน
ข้าพเจ้าสิ โอ้
ชาไทยนะจ๊ะชา
อุ้ยดูสิหนึ่งซองเขาเยอะอยู่นะ
มันจะได้เหรอมันจะเข้มข้นเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
ได้ค่ะได้
ไม่น้ำเยอะไง
ก็น้ำ 300
ไม่มีน้ำตาลความหวานมา
ใช่
ความหวานมาจากอะไร
จากอะไรคะ
นี่
สุขภาพ
ใช่
กูว่าละ
เห็นไหม
ค่ะเป็นสารให้ความหวาน
จุคาโลกับยาหวานมีสองอย่างน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วพี่จะให้ใส่อะไรน้ำมันเครื่อง
สุขภาพก่อน 110 แคลต่อซอง
carb ต่ำแคลต่ำค่ะตัวชาไทยตัวนี้มีโปรตีนอยู่ที่22กรัมโปรตีนเลยค่ะสามารถ้
โอ
ถ้าใครเร่งรีบตอนเช้าก็สามารถฉีกชงเชคใช่ทานแทนข้าวเช้า
ดื่มก่อนเนาะ
ระวังพุ่งใส่หน้ากูนะเนี่ย
ได้เลยอันนี้
ดีกว่าคุณไปกินข้าวเหนียวไก่ทอดมาแต่จริงๆบางทีข้าวเหนียวไก่ทอดก็อร่อยแต่ว่าบางวันคุณก็กินอันนี้แล้วค่อยไปออกกำลังกาย
ใช่แล้ว
โอ้ย ไม่สากคอ
ไม่สากคอนะ
พ่อไม่สากคอนะ
ใช่เพราะ ใช่ปกติ plant-based คือแบบส่วนใหญ่มันจะทานยากสากคอ
มันจะกลืนยาก
อันนี้ของเราส่วนใหญ่
ชิมเลยนะพ้นหรอปะ
feedback เลยค่ะทานง่าย
มีชิมเลยค่ะมีชิม ฟ้าลำคัญผ้าห่มมาจะได้เอาออกหรือว่าไง
ได้ค่ะหนูหนาวมากใช่
ได้ใช่ไหมหนาวเนาะ
เป็นไงบ้างคะ
ไม่หนาวบ้างเลยเหรอ
หนาวไหมพ่อ
ไม่หนาวเลยเหรอหนาวหัวใจไหม
น่ะเราอะพ่อเนี่ยก็จะไปเริ่ม
คนนั้นตีนหนึ่ง
โอ้ยพ่อเราต้องไม่บอก
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
คุณอาอย่าเริ่มได้ไหมคะ
อร่อยเลย
คุณอาเริ่มแล้วการตอบโต้แรงแล้วคุณอาก็เดี๋ยวก็ตีกัน
ปกติทาน plant-based อยู่แล้วไหมคะพวก
หน้าหัวใจ
ทาน
เอา
บางทีก็แพนด้วยแต่มันสักๆคอมันกินยาก
plant-based ค่ะ
แบรนด์ชื่ออะไรนะ
ต้องลองชิมอันนี้โอริสค่ะ
โอลิฟพ่อ
เอาลิส
ใช่ค่ะ ใช่โปรตีนของเราสกัดมาจากตัวข้าวแล้วก็ตัวถั่วลันเตาค่ะ
น้องไอ้ที่คาดผมเป็นอะไรแม่ชีเหรอ
อันนี้เป็นอ้อนี่ทักพอดีเลยตัวนี้เป็น
ไม่เป็นผ้าโพกผ้าโพก
merchandise ของทางโอลิสค่ะเราทางแบรนด์เราขายด้วยถ้าใครสนใจกดในตะกร้าได้เลย
โอ้ยแต่พอไปถามพอดีเขาค่ะ
ได้แท้ โอ้โหแถมเลย ไอ้เหี้ย
นี่ใส่มาให้ทักเลยนะคะเนี่ย
เหรอ
ใส่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะผูกผมผูกคอสะพายกระเป๋าได้หมด
ผูกคอ
หมายถึงอยู่ในตะกร้าน่ะเหรอหรือหนูแถมไปหรือยังไง
มีในตะกร้าของทางช็อปของเราค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถกดได้
โอ้หนูก็ขายทุกอย่างเหมือนกันนะพูดถึงว่าน่ะ
ใช่เพราะโอลิสเราเป็นเหมือนเป็น plant-based lifestyle โปรตีนด้วยไม่ได้มีแค่โปรตีน
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันแปลว่าอะไร
อันไหนเอ่ยตัวโอลิสเหรอคะ
plant-based เหรอ plant-based
ไม่ไลฟ์สไตล์สตรีนอะไรเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือ
เป็นไลฟ์สไตล์ plant-based เป็นไลฟ์สไตล์ plant-based เป็นไลฟ์สไตล์ plant-based ใช่ใช่คือแบบอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเราทุกการใช้ชีวิตเลย
ใช่ป่ะ เนี่ยอย่างถาดเนี่ยก็อาจจะมีในตะกร้าพ่อก็จะมาถัดมาเนี่ย
เนี่ย
ใช่ เป็น plant-based เหมือนกัน
น้องมาเด็กไปแล้ว
ทำไมพ่อ
ทำไมคะ
ไม่ใช่ น้องอะมาเร็ว แต่เราอะ late
เราเรียนเขาไม่ด่าแม่เราก็ดีเท่าไหร่แล้วพ่อ
ใช่
เลทที่อะไรเราก็เต็มที่ในใบสามนะ อีหากูเล่งเต็มที่แล้วเนี่ย
จริงๆ
ไปไม่ไหวแล้วนะ
จริงๆวันนี้ไปไม่ไหวจริงๆวันนี้
ตอนนี้ให้กูไอ้ก็กูลุกทีเดียวเลยนะ
อ๋อไม่เอา
ไม่กลับมาอีกแล้ว
ไม่ทำบุญก็เหนื่อยอย่างนี้แหละแต่ว่าถามว่าได้บุญเยอะไหมได้เยอะ
ใช่แล้วก็เหนื่อยๆแบบนี้ตัวโอลิสนะคะมีตัววิตามินถึง35ชนิดเลย
อีก 3 แบรนด์
เอาลูกก็สู้สิลูกก็สู้
ใช่โอเค
ลูกสู้ไปลูกสู้อ่ะ
ตัวนี้นะคะใครเหนื่อยๆไลฟ์มาทั้งวันต้องกินเลยโปรตีนพืชโอลิสค่ะ
โอ้โหจะแดกไหมไงน้อง
มันเลยจุดมันเลย
ข้าว3 โลเมื่อกี้นี่ปลาร้าอีก2
ค่อยๆจิบหนูว่ากินได้ทั้งคืนตัวนี้
สีฟ้า กินไม่ไหวแล้ว
เนี่ยค่อยๆจิบไปค่ะเติมโปรตีน
พ่อเอาสอดใส่จมูกไหมเอาเข้าทางจมูกเปล่าเดี๋ยวหนูทำให้เอาเปล่าเอาไหมคะ
ชื่ออะไรนะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
ฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้า
ฟ้าฟ้าก็ได้
จ้ะนี่สีพัน
พี่ว่าน้องก็กินไม่ได้เพราะน้องกินเมื่อกี้พี่เห็นมีซัดใจเลย
โอ้ยใช่ก็บะหมี่อร่อยไงบะหมี่
แน่อยู่เป็นไหมล่ะ
พ่อหนูชื่อสีพันนะคล้ายๆสีฟ้าเลยแต่คนละสีจ้ะ
แล้วหนูก็มีสีเลสด้วย
หนูมีสีเล็บพ่อความหวานมาจากยาหวานนะกาแฟหนูอะ
ไม่ใช่ไอโซเฟียนะไม่คิดเหรอ
สีฟ้าสู้เร็วสู้เร็ว
รสชาติอร่อยค่ะ
รสชาติ ไม่เฟื่อน
ไม่เฟื่อนไม่เฟื่อน
ไหนดิ
สีฟ้าเขาบอกว่าไม่เฟื่อน
อร่อยอร่อยชาไทย
ลื่นคอค่ะตัวนี้
หนูเคยไปขายแล้วบรรยากาศเป็นอย่างนี้ไหมลูกไม่เคยเนาะไม่มี
โอ้โหโคตรเฟื่อน
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆเนาะ
เอาใหม่กินใหม่
เฟื่อนใช่ไหม
ไม่เฟื่อนพ่อเป็นแพนเบดที่ไม่เฟื่อน
พูดเลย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 
ไม่
สีฟ้าพี่พูดแล้วน้องแหม
เอาใหม่พูดจริงพูดจริงพูดจริง
เฟื่อน
สีฟ้าลูกอะ
ถือว่าเฟื่อนน้อยสำหรับโปรตีนพืช
เป็นไงบ้าง
โปรตีนอร่อยมาก
ความหวานมาจากสุขรส
ราคาเท่าไหร่
ได้เลยน้อง
2 กล่อง555ค่ะเลือกได้จะเป็นโปร
สองมึงจะหัวเราะอะไร
หัวเราะพ่อมาตลก
เราเป็นคนอารมณ์ดีได้เลย
สองกล่อง 5 5 5 5 5 5 5
ใช่ นี่55กันมาเต็มเลย55อย่าลืมกดตะกร้ากันด้วยนะคะ
มามีนี่พ่อผมใครเหม็นแก่มาก
มึงต้องไปซักแล้วล่ะ
มันคือผ้าห่มที่เราปูโต๊ะตั้งแต่วันแรก
โคตรเหม็นแก่เลยเหม็นหนังกำพร้าแก่ใครไม่รู้อ่ะ
ไม่
กินพวกมึงแหละ
มันอาจจะเป็นกลิ่นปลาร้า
ปลาลงปลาร้าอะไรพวกเนี้ยที่ปูโต๊ะอ่ะ
เพราะมันปูโต๊ะวันแรก
สีฟ้าทำไมไม่ feedback อะว่ามันกลิ่นมัน
จมูกหนูอาจจะด้านไปแล้วตอนนี้
แพนเบดต่อ
เอาสีฟ้าใคร
โอเคค่ะก็ แล้วฝากตัวนี้ด้วยนะคะมีวิตามิน B Premix ด้วยอันนี้ของเรามีวิตามิน B ถึง6ชนิดช่วยบำรุงผมผิวเล็บแล้วก็โปรตีนเนี่ยเป็น
กูต้องให้มาซ่อมแล้วล่ะเพราะว่า
ทำไมพ่อ
พี่เนี่ยก็หัวเราะยาวเกินไปฮ่า
เขาชอบเราเขาชอบเรา
ใช่ช่วยบำรุงทางร่างกายเลยเพราะว่าโปรตีนสำคัญกับร่างกายเรามากเนอะนี่ตัวนี้เป็น complete plant protein มีกรดอะมิโนจำเป็นถึง12ชนิดเลยร่างกายสร้างไม่ได้ต้องทานทุกคน
มีใครซื้อบ้างไหมเนี่ย
เอ้า
มี พ่อคือวันไหนอะ
คนเรารักสุขภาพ
วันไหนที่พ่อไม่ไหวไม่อยากเคี้ยวข้าวอะพ่อกินอันนี้เข้าไปแล้วพ่อจะรู้สึก
วันนี้แหละไอ้เหี้ย
วันนี้
สอดสายยางได้ไหม
พอใส่ยังวันนี้แหละวันนี้พวกนี้ตื่นเช้าอ่ะอาหารมันยังเต็มท้องใช่ไหมมันอาจจะไม่ย่อยพ่อก็เอาเนี่ย
ไม่ตอนนี้ขากูชามากเลย น้องสีฟ้า
ขาชาใช่ไหมคะตัวนี้มีวิตามิน B เหมือนกันช่วยบำรุงเรื่องขาชา
หายไหม
รวมวิตามิน B พ่อต้องอัด
B รวม6ตัวเลย
โอ้โห
เข้าใจยังก่อนที่พ่อจะไปนอนเวชธานีคืนนี้พ่อเอาอันนี้ไปด้วย
ไปเติมโปรตีนให้กับร่างกายพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาสดชื่น
ใช่
โอเคสีฟ้าเดี๋ยวมาซ่อมใหม่นะ
ได้เลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เรารู้สึกขายเขาไม่ได้เต็มที่เลยเพราะว่าเราพูดไม่รู้เรื่อง
พ่อขาแบรนด์แรกพ่อก็ขายแบบนี้
ได้ค่ะ
มันไม่มีอะไรที่แตกต่างเลยฮะ
สีฟ้าบอก ท่าน
ทันเลย
เจ้าของร้านอ่ะเอ้ย
ท่านจ้า
ก็สีฟ้า
เจ้าของบอ
เจ้าของบอคือสีฟ้าป่ะ
อยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อนี่เจ้า
เอามึงอีกเหรอ นี่ขายข้าวไม่ของขายโปรตีนอีก
พี่อะไรนะพี่
ฟองค่ะ
พี่ฟอง
ไอ้เฮียไม่ต้องละ
คุณฟ้อง เป็นอะไรเก่าไข่เหรอ
พ่อแม่อย่าพูดว่าพ่อเกาไข่
ใช่เหรอ โอ้พี่ใหญ่
แม่พูดพ่อเกาไข่ไม่ได้
จะเกาให้เหรอ
เอ้ย
ไม่นะคะ ไม่คุยถึงเป้ากันค่ะ
ก็กินโปรตีนดีกว่าค่ะ โปรตีนราคา 555 ได้อะไรบ้างนะคะ
ได้2กล่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเลือกเป็นโปรตีนแถมโปรตีนหรือว่าโปรตีนแถมแก้ว shake ก็ได้ในราคา555 เลย
แต่ปกติเรามีรสชาติเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะแต่วันนี้เอามา
ตอนนี้มี2รสชาติ
อ๋อตอนนี้มี2
develop อยู่ซึ่งใครแบบมีแนะนำหรืออยากให้มีเป็นรสชาติไหนเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ
กำลัง
ราคานะ
มีใครกดได้เท่าไหร่บ้างเอ่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีหรอก คือเขาก็
555
เอ้ยแต่แล้วอีกแป๊บเดียวคืนนี้มันจะต้องถึง2 ล้านนะการทำบุญของเราอ่ะ
นัดเอ้ย
กดได้505บาท505 465ลด
กดได้เลยนะคะ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะปกติไม่เคยทะลดขนาดนี้เลย
มีได้455 41